สวัสดีค่ะเบสนะคะจากเพจปี่เซียะและวัตถุมงคลเสริมฮวงจุ้ยค่ะ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามลูกเพจนะคะที่ถามกันเข้ามามีหลายท่านนะคะสงสัยว่างานแฟชั่นเนี่ยลอกไหมคือต้องบอกก่อนว่าเบสเนี่ยมีปี่เซียะสร้อยข้อมือให้เลือกหลายงานหลายแบบนะคะคือพูดง่ายๆว่ามีหลายเกรดถ้าราคาถูกสุดเนี่ยจะเป็นพวกงานแฟชั่น แต่ว่าที่เบสเรียกงานแฟชั่นเพราะว่างานแบบเนี้ยจะเป็นงานแฟชั่นชุบทองแล้วก็จะมีเป็นงานเงินแท้กับงานทองแท้ร้อยหินมงคลค่ะแต่ว่าทุกแบบนะคะผ่านการลงพิธีส่งผลเหมือนกันอ่าถ้าใครถามในเรื่องของการส่งผลเนี่ยเหมือนกันแน่นอนเพราะว่าลงพิธีเหมือนกันแต่ที่ต่างกันเนี่ยมันคือเกรดงานที่ มีความทนมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีการลอกมีการดำไหมนะคะอันนี้วันนี้ก็จะมาตอบเนี่ยแหละ มีคนถามมาอ่านี่คนสนใจอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะงานแฟชั่นเนาะอ่าอันนี้ยังไม่ลงพิธีนะคะนี่อันนี้เป็นงานแฟชั่นอันนี้ลงพิธีแล้วอันนี้ก็เป็นเกรดดีหน่อยงานแฟชั่นก็ยังมีหลายเกรดเลยค่ะมีราคาถูกสุดตั้งแต่สองเก้าเก้านะคะไปจนถึงสี่ห้าเก้าราคาก็จะขึ้นอยู่กับเกรดงานอีกทีนึงอยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนถามว่าเนี่ยลอกไหมแบบนี้เนาะอ่าสีทองจะลอกไหมคะนี่ เบสต้องบอกก่อนนะว่างานแฟชั่นชุบทองโดย common sense แล้วมันเป็นงานชุบ ส่วนใหญ่พวกนี้ใส่นานๆมันลอกมันดำอยู่แล้ว คือเอาจริงๆนะโดยส่วนตัวเบสก็ยังไม่เห็นงานชุบทองที่ไหนที่มันชุบแล้วมันไม่ลอกอะ นึกออกไหมเพียงแต่ว่าถ้าเป็นงานชุบทองที่มันเกรดดีหน่อยอ่ะอย่างนี้อันนี้เป็นตัวอย่างงานชุบทองที่เกรดดีหน่อยอ่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมอ่ะอันนี้เป็นงานชุบทองที่ดีหน่อย พวกนี้เนี่ยก็จะใส่ได้นานทนกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ลอกนะ คือมันเป็นงานชุบใส่ไปนานๆมันก็ลอกอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าใครเนี่ยชอบใส่นานๆอยากได้แบบนานๆทนๆเนี่ยส่วนใหญ่เบสจะแนะนำเป็นงานเงินแท้ไปเลยเงินแท้ทองแท้นั่นหมายความว่าเขาไม่ลอกอยู่แล้วพวกนี้มันใส่ทนแต่ว่างานเงินแท้เนี่ยอ่ะก็มีคนถามอีกว่าแล้วงานเงินแท้ดำไหมงานเงินแท้ดำค่ะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเหงื่อนะอย่างเหงื่อเบสอะค่ะเหงื่อแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเนาะอย่างเบสเนี่ยใส่งานเงินแท้ไม่ดำนะอาจมีหมองบ้างแต่บางคนใส่แล้วดำอ่ามันก็ไม่ใช่ดำทั้งตัวนะคะดำเฉพาะตรงบริเวณที่เขาสัมผัสกับเหงื่อเราอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายๆอย่างแต่ว่างานเงินแท้เนี่ยสามารถล้างด้วยน้ำยาล้างเครื่องเงินได้แล้วก็เขาจะมีผ้าสำหรับเช็ดเครื่องเงินนะคะ อ่าอย่างลูกค้าที่บูชากับเบสถ้าเป็นงานเงินแท้เนี่ยเบสก็จะแถมน้ำยาล้างปี่เซียะไปด้วย เราก็สามารถ เอาน้ำยาล้างปี่เซียะเนี่ยมาล้างองค์ปี่เซียะได้ เวลาที่มันเกิดการหมองหรือว่าบางคนดำบริเวณที่เท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะต้องซื้อผ้าเช็ดเครื่องเงินเนี่ยมาเช็ดตัวองค์ปี่เซียะเนาะให้เขากลับมาขาวมาสวยเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือความแตกต่างของงานเงินแท้กับงานแฟชั่นชุบทอง ฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าใครที่บูชางานแฟชั่นชุบทองด้วยราคาที่มันถูกเนาะ เกรดงานก็คือพูดง่ายๆที่เบนเรียกเป็นงานแฟชั่นเพราะว่ามันใส่ได้ไม่นาน พอใส่ไปแล้วสักพักนึงอย่างเงี้ยค่ะ บางคนสองเดือนสามเดือน บางคน สี่ห้า เดือน อย่างส่วนตัวที่เบสเคยใส่งานแฟชั่นก็ ก็เกินหกเดือนอยู่นะ เขาถึงจะลอกอะไรอย่างเงี้ย ก็บางแบบก็เป็นปี อันนี้ก็คือแล้วแต่เหงื่อคนกับการดูแลรักษาอย่างที่เบสบอก มันก็ใช้เวลานานนะคะในการลอกแต่ว่าก็ลอกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นงานเงินแท้เนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยเบสก็ใส่อยู่แล้วสองเส้นแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นงานเงินแท้เลย แล้วก็งานเงินแท้ชุบทองนี่เป็นงานชุบนะคะ ก็ยังลอกไม่หมด อันนี้เบสก็ใส่มานานละอ๋อน่าจะ น่าจะเกือบปีละ เออ ก็ไม่มีปัญหา อันนี้ใส่มาสองปีละ ก็ไม่มีปัญหา ไม่ลอก ก็อย่างเงี้ยค่ะ ล้างแล้วก็กลับมาแบบนี้อาจจะมีหมองบ้าง อันนี้เป็นปกติ เพราะว่าเบสเนี่ยแทบไม่ล้างเลย คือจะล้างแบบประมาณ เอ่อ แปดเดือนค่อยล้างทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ก็อันนี้ก็อยู่แต่ที่เราอะเนาะ แต่ว่าก็ขอพรท่านตลอดนะคะ อ่า ประมาณนี้ ฉะนั้นใครที่สนใจบูชางานปี่เซียะเนาะ ถ้าแบบอยากได้งานที่ทนหน่อย แล้วก็ใส่ได้นานหน่อยก็แนะนำเป็นงานเงินแท้ไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดงบน้อย มีเงินไม่เยอะ อ่า บูชางานแฟชั่นได้ไหม ได้ก็บูชางานแฟชั่นไปก่อน ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้ว่าตัวเองจะบูชาแบบไหนเนาะ ใครนะคะที่สนใจบูชาปี่เซียะที่ผ่านการลงพิธีนะคะ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้ค่ะ